หรือท่านใดนะครับ สนใจสั่งสินค้านะครับผม soundproofbrosaudio dot com นะครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่เราสัมพูบาเด้นะฮะ แล้ววันนี้เราก็มีเรื่องราวจะมาพูดคุยกับทุกท่านนะฮะ ให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมกันนะครับกับเจ้านี่เลยนะครับ นี่คือจุกที่เพิ่งออกมาล่าสุดของ ADV ที่เราเคยพูดถึงไปเมื่อคราวก่อนนะฮะ ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ เจ้า EARTUNE นะครับ Fidelity นะครับ รุ่น U เนี่ยก็คือรุ่นที่มันเป็น ตัวแบบปกตินะครับ ถ้าเป็น ยู เอฟ จะเป็นรุ่นโฟมนะ อันนี้คือรุ่น U นะครับที่เป็นแพ็คสีดำนะครับ จุกตัวนี้นะครับออกมาเป็นดีไซน์แปลกประหลาดมากเลย เพราะหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ จุกที่มีลักษณะเป็นตัววงรีอย่างนี้นั่นเอง ซึ่งคนก็จะงงว่า เอ๊ะ จุกตัวนี้มันทำเป็นวงรีมาแล้วมันจะเป็นยังไง มันแตกต่างจากจุกที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ยังไงนะครับ ก็จะเป็นจุกวงกลมนะครับ ที่เราเคยเห็นกันนะครับจุกลักษณะนี้ก็จะเป็นวงกลม นะครับ ADV ที่ออกมานะครับ Fidelity จะเป็นวงรีอย่างนี้นี่ นะครับ ขนาดท่อของจุกเนี่ยมีขนาดท่อ สี่มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะใส่ได้กับหูฟังอะไรหลายๆตัวเลยนะครับ ทั้งแบบ true wireless ทั้งแบบที่มีสายนะครับ สามารถที่จะใส่ได้นะตอนส่วนใหญ่ก็คือใส่ได้แหละนะครับ สี่มิลลิเมตรค่อนข้างจะใส่ได้เยอะอยู่นะครับ รวมไปถึงขนาดที่ไม่ใหญ่โตมากนะฮะทำให้เวลาเราใส่ไปในกล่อง พวกกล่องชาร์จของ true wireless เนี่ยก็สามารถที่จะใส่ได้และชาร์จได้นะครับ ที่สำคัญเลยครับอย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้ความต่างระหว่างวงกลมกับวงรีนะฮะก็คือเนื่องจากว่าจุกตัวนี้นะครับผ่านการที่เขาเนี่ยทำการวิเคราะห์นะครับจากหูที่เป็นหูคนนะครับจำนวนมากนะเป็นหมื่นๆหูนะเพื่อที่จะทำเป็นทรงแบบนี้ออกมานะครับเพราะว่าเขาบอกว่าหูหูคนเราเนี่ยรูหูคนเราเนี่ยนะครับข้างในเนี่ยมันเป็นวงรีครับฉะนั้นเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับเจ้าตัวนี้จะทำให้เราใส่ได้พอดีและเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะเรียกว่ามันสามารถที่จะลึกลงไปได้อีกนะครับแล้วก็ใส่สบายด้วยนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันพอดีนะครับมันแนบสนิทพอดีทำให้มันสามารถที่จะผิวสัมผัสของมันเนี่ยมันจะพอดีเป๊ะเลย แล้วมันจะทำให้เราไม่รู้สึกว่ามันอัดแน่นหรือบีบรัดหรือกดมากเกินไปนะครับและรวมไปถึงเมื่อมันสนิทแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เจ้าจุกตัวนี้นะครับแสดงเสียงออกมาช่วยในการขับเสียงออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะว่ายิ่งมันเข้าได้มากเท่าไหร่นะครับเท่ากับว่ารายละเอียดมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเสียงต่างๆก็จะครบถ้วนมากขึ้นนั่นเองครับจุกตัวนี้นะครับอย่างที่บอกว่ามันใส่ได้ดีแล้วก็สบายมากเพราะว่าด้วยความที่วัสดุของเขาเนี่ยนะครับมีคุณภาพนะครับแล้วก็ไม่มีผลต่อไม่มีผลเสียต่อร่างกายนะฮะรวมไปถึงสามารถใส่ได้สบายเลยนะครับใส่ปุ๊บเนี่ยใส่ไปชั่วโมงก็ยังไหวนะครับด้วยคุณสมบัติที่มันค่อนข้างนิ่มนะครับแล้วก็ไม่แข็งกระด้างเกินไปนะครับทำให้ไม่มีปัญหากับหูแล้วเลยก็นะฮะสำหรับจุกตัวนี้นะครับอันนี้ทุกคนรู้กันครับเรื่องของความพอดีเนี่ยนะฮะจุกหลายๆตัวนะครับอย่างบางเจ้าอย่างของ Spinfit ที่เขาสามารถหมุนอะไรต่างๆได้นะครับมันก็จะให้คุณภาพเสียงที่เป็นแบบของวงกลมนั่นแหละครับแต่สำหรับเจ้าตัววงรีตัวนี้นะครับมันไม่จำเป็นต้องมาหมุนต้องมาอะไรเลยนะฮะเพราะมันถูกออกแบบมาให้พอดีกับทรงรูหูอยู่แล้วรวมไปถึงมันยังมีไซส์อื่นๆอีกด้วยนะฮะอันนี้ที่หยิบมาให้ดูนี่คือไซส์ M นะครับจริงๆมันจะมีไซส์ตั้งแต่ เอ็กซ์ เอส ไปเลย S M แล้วก็ L นะครับเรียกได้ว่ามันสามารถที่จะเข้าถึงได้กับหูหลายๆคนรวมถึงหูคุณผู้หญิงด้วยที่หลายๆคนอาจจะติดปัญหาเรื่องใส่ in-ear ไม่ได้เพราะว่ามัน ขนาดไม่พอดีนะครับหรือ in-ear ใส่แล้วเจ็บหูเหลือเกินนะครับเจ้าตัวนี้นะครับจะแก้ปัญหาตรงนั้นได้เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นวงรีเนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็กเมื่อใส่เข้าไปแล้วนะฮะก็จะพอดีเลยนะครับรวมถึงคุณผู้หญิงที่ปกติใส่ in-ear ยากตัวนี้ก็อาจจะช่วยท่านได้นะครับฉะนั้นนี่ก็คือความแตกต่างเลยนะครับของของตัวจุก ADV ตัวนี้นะครับที่ไม่เหมือนคนอื่นเลยเรียกง่ายว่านี่คือจุกที่วิวัฒนาการเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับการใช้จุกหูฟังนั่นเองฮะฉะนั้นจุกวงรีเนี่ยน่าจะมาตอบโจทย์ใครหลายคนในที่นี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับรุ่น U เนี่ยนะครับตอนนี้ก็มีราคาอยู่ที่สามคู่นะครับเป็นแพ็คอย่างนี้เลยนะแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหรือถ้าซื้อเป็นคู่ซื้อแยกคู่นะครับจะอยู่ที่คู่ละสามร้อยห้าสิบ บาทครับฉะนั้นใครที่สนใจนะครับก็รีบ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าจุกตัวนี้น่าจะทำให้คุณได้พบประสบการณ์เสียงที่ต่างออกไปอย่างชัดเจนนะฮะฉะนั้นก็ควรจะมาลองกันดูนะครับแต่วันนี้คงไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องของจุก ADV ตัวนี้นะครับ EARTUNE Fidelity นะครับอยู่ก็คงไว้เท่านี้ก่อนนะฮะยังไงก็ถ้าสนใจสินค้าติดต่อได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้คงไว้เท่านี้ก่อนครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากเราและสินค้าใหม่ๆจากเรานั่นเองสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ